บ้านเฮาให้โชคสวัสดีพี่สุผู้สุก้อนกับผม มื้อนี้สิมาตามแนวทางของ พ่อคำสกลเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นส่งมาให้แล้วเด้อพี่น้องเด้อ พ่อคำสกล งวดวันที่2 พฤษภาคม 2567มื้อนี้ก็วันอาทิตย์เอ้ยมื้อนี้ก็วันจันทร์ที่22เนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้ก็ได้ พี่น้องเฮามาเบิ่งนำกัน บ่ต้องเว้าหลายใหญ่ห่างบ่ต้องล่ำทำเพลงอิหยังลุยกันเลย งวดวันที่2 2567
ไม่ได้สายเย็นเป็นหรอ ข้าคือบุรีบุรีเอมอน
เพิ่นให้เป็นบนล่างได้พี่น้องแต่ว่าเพิ่นให้เน้นที่บน บนล่างแต่เพิ่นให้เน้นที่บน
กินบุมกินบุมบุมบุมตัวเย็บใส่แล้วขึ้นไปนุ่งตัวหั่น นุ่งเถอะแม่
ตอนไปจะเอา
เพิ่นให้เน้นบน ให้กันลักกันล่าง กันล่างไว้เนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นว่าอันใดก็เป็นไปได้หมดเป็นได้ทั้งบนทั้งล่าง ส่วนเลขวิ่งนี่ 5เพื่อนให้5กับ3เลขวิ่ง เน้นที่5 5กับ3เพื่อนเน้นที่5
เอาไม่ค่อยสิกินหรอก
ส่วนจับคู่15 25 95แล้วก็05 13 23 23 93 03ส่วนเลข3ตัวที่มี2คู่8 1
มึงมา
5
แม่งไม่ยัง
8 2
เป็น
5
กินแล้ว
ส่วนเลข3ตัวที่มีอยู่2คู่
เบิกเยอะ
ส่วนหลักร้อย 8หลักร้อยคือ8ถ้าพี่น้องมัก ก็เอาไป8นี่หลักร้อย เอาไปจับใส่ สุด8ตัวนี่ก็ได้ได้พี่น้องได้ถ้ามักตัวใดชอบตัวใดก็เอา8ไปใส่เพราะว่า8เป็นไหนมาหลักร้อย2 พฤษภาคม 2567ของพ่อคำสกล เพิ่นให้เน้นบนกันล่างส่วนเลขวิ่งเพิ่นให้5กับ3เพิ่นให้เน้นที่5ได้พี่น้องได้ถ้าพี่น้องมักหาก็คือ ก็เน้นติดหา ส่วนตัวเน้นติดหาเนี่ยก็คือ15 25 95 05อันนี้คือตัวเน้นตัวเด่น เน้นติดหาเพราะว่าเลขวิ่งเพิ่นเน้นที่หา ติด3เป็นตัวกันตัวร่อง มัน15 25 95 05 13 23 93 03ส่วนเลข3ตัวเนี่ยก็คือ8 1 5 8 2 5หลักร้อยคือ8เอาไปจับใส่ซุ่มนี้ได้พี่น้อง เลข13มันมายาก พี่น้องเฮาก็ตัดออกไปก็เอา31นะพี่น้อง13บ่เอาก็เอา31เลขคนบ่ได้ปักหลักเฮาก็กลับตัวนะพี่น้องได้กลับตัว ให้ว่าบนล่างแล้วพี่น้องเอามักตัวใดชอบตัวใดก็พิจารณาเพิ่ง คันบ่มักก็ผ่าน ตัวเลขเป็นแค่แนวทางเอาขอบคุณพ่อค่ำหลายๆครับผม ขอให้พี่น้องเฮาสุขๆมันๆเรื่อยๆเฮงปังๆกัน ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม บ้านเฮาให้โชคสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม